มาดูกันต่อเกี่ยวกับฟุตบอลซีเกมที่ทีมชาติไทยนั้นแพ้เวียดนามไป2-3 ชวดแชมป์ซีเกมเหรียญทองซีเกมก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันตามปกติถือว่าเป็นไปตามวิถีฟุตบอลนะครับถ้าแพ้มาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถ้าชนะมาก็จะมีเสียงชมเชยมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ก่อนที่จะไปพูดกันต่อไปเนี่ยแอดมินขอตอบคำถาม FC ที่ถามแอดมินมาว่าอ้าวแอดมินทุกทีเนี่ยถ้าพูดถึงฟุตบอลเจลีกหรือฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะมีการพูดถึงการจัดตัวแล้วครั้งนี้ทำไมแอดมินไม่พูดถึงเลยแน่นอนมาพูดกันคลิปนี้แหละที่ทางโค้ชวังนั้นจัดตัวก็ต้องบอกว่าเอาแบบง่ายๆไม่ต้องลงรายละเอียดมากมายบอกกันแค่ว่าที่โค้ชวังจัดตัวนี้คือชุดใหญ่เลยนะครับมีนักเตะคนสำคัญอยู่จะสภาพพร้อมไม่พร้อมเนี่ยแต่เอาลงไปแล้วตั้งแต่ยศกรบุรพาวริชชูทองคณะคำยกรวมกระทั่งเสกสรรบราตรีแต่สิ่งหนึ่งถ้าถามแอดมินแอดมินบอกว่ามันมีปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งก็คือตัวริมเส้นนี่แหละที่ทางด้านซ้ายนั้นก็เอาอิกราสสันหล่นนั้นเป็นตัวริมเส้นกระชากลากเลื้อยแต่อิกราสนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบตัวลากเลื้อยที่กินตัวแล้วสามารถที่จะจบโดยการที่ยิงประตูได้แบบนั้นยิ่งมาเจอเวียดนามด้วยเขาซ้อน2ซ้อน3นี้ไปไม่เป็นเหมือนกันไม่ใช่สไตล์แบบที่พวกในเจลีกซัปโปโรเนี่ยพวกคาเนโกะพวกเนี้ยหรือโอกาชิวะที่ลากไปแล้วสามารถที่จะทำประตูได้เลยแบบนั้นอีกราสนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นมันได้ในฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาเนี่ยที่แอดมินมองเนี่ยก็คือว่าตัวริมเส้นไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ก็คือชัยพลอดทนซึ่งถ้าวางกันจริงๆเนี่ยมันต้องวางศิลภพลงไปแบบนั้นแต่อาจจะมองว่าเอาไว้เป็นตัวที่จะคอยเปลี่ยนเกมอะไรพวกนี้ก็เลยจากที่ศิลภพเป็นตัวจริงสมัยก่อนรวมกระทั่งธนกิจโชติเมืองปักก็เอาเป็นตัวสำรองไปมันก็เลยทำให้ฝั่งขวานั้นมีปัญหาในตัวริมเส้นมันก็จะขึ้นทางด้านซ้ายเป็นหลักก็อาศัยพลเอกมณีกรเป็นตัวกระชากลากเลื้อยแทนเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเสียตรงนี้ไปก็ต้องใช้ความสามารถของนักเตะก็คือทางยศกรบุรพายิงประตูแล้วก็เสกสรรราตรีนั้นยิงประตูไปแต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเวียดนามเขาจับทางได้โค้ชคิมซังซิกเปลี่ยนเกมมาให้พยายามที่จะบี้กับทีมชาติไทยแล้วแอดมินเนี่ยให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าแฟนบอลชาวไทยมีความรู้สึกอย่างไรที่นักเตะเล่นในเกมแรกแล้วเล่นได้ดีแล้วทำท่าทำทางว่าเอ๊ะทำไม เวียดนามมันไม่มีอะไรเลยแบบนั้นศักยภาพในการเล่นต่างๆอ้าวทำไมเวียดนามเป็นแบบนั้นทำไมโดนไทยนั้นข่มอยู่ฝ่ายเดียวทำเกมรุกฝ่ายเดียวซึ่งแอดมินขอบอกกันแบบตรงๆนะครับ มันก็คือแท็กติกอย่างหนึ่งที่ทางเวียดนามเนี่ยเขาทราบว่าทีมชาติไทยนั้นเรี่ยวแรงแข่งขันมันไม่ได้ดีหรอกถ้าต้านครึ่งแรกไว้ได้เนี่ยเดี๋ยวครึ่งหลังค่อยบี้กับทีมชาติไทยเดี๋ยวแอดมินจะเฉลยตอนหลังว่าทำไมเป็นแบบนั้นจะสังเกตว่าเวียดนามนั้นเล่นออกมาไม่ดีเท่าไหร่มันกลายเป็นว่างานง่ายของทีมชาติไทยในการที่จะบี้กับเวียดนามแล้วยิงได้ถึง2ประตูแต่พอมาในครึ่งหลังเนี่ยเวียดนามบี้บ้างแล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่นาทีแรกที่พักไปเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเวลาพักเนี่ยทีมชาติไทยแรงก็จะดีแต่กลายเป็นครึ่งหลังแรงของทีมชาติไทยหายหมดเลยคือหายตั้งแต่นาทีแรกแบบนั้นเลยล่ะ มันเป็นเพราะอะไรแม้จะวิ่งจะเพสยังไม่ค่อยมีแรงจะวิ่งเลยแต่กลายเป็นว่าเวียดนามนั้นวิ่งฉิวเบียดบังกระแซะเข้าบอลแบบแรงๆบี้ทีมชาติไทยแล้วได้ผลด้วยกำลังของทีมชาติไทยนั้นหายไปทั้งหมดเลยไม่สามารถที่จะเพสกับเวียดนามได้จนกระทั่งเวียดนามยิงได้ถึง3ลูกก็นี่แหละมันเหมือนกับว่าเป็นยุทธวิธีของเวียดนามที่พยายามให้ทีมชาติไทยนั้นทำเกมรุกใส่จนหมดแรงแล้วมาบี้เอาทีหลังด้วยศักยภาพของตัวเองที่ดีกว่าเรี่ยวแรงดีกว่าเล่นได้ดีกว่าการพัฒนาฟุตบอลของเขาไปดีกว่า ก็สามารถสู้กับทีมชาติไทยได้แบบสบายๆที่ทีมชาติไทยนั้นแรงหมดนี่คือยุทธวิธีอย่างหนึ่งนี่คือสิ่งที่โค้ชนั้นวางเอาไว้แล้วนักเตะของเวียดนามเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นตามที่โค้ชสั่งทุกอย่างซึ่งต่างกับทีมชาติไทยจะเล่นด้วยความสามารถของตัวเองเวียดนามจะเล่นกันแบบเป็นทีมบอลเท้าสู่เท้าดีเทคนิคอะไรต่างๆดีแต่ของเรานั้นบางทีโดนล้อมหน้าหลังแล้วยังไม่มีตัวช่วยเข้าไปเลยแต่ของเขานั้นยืนอยู่กันแบบที่เรียกกันว่าช่วยกันได้ดีแล้วก็มีความปราดเปรียวทุกสิ่งทุกอย่างเข้าบอลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยออกมาดีแบบนั้นแหละนั่นมองให้เห็นว่าทีมชาติเวียดนามนั้นมีการพัฒนาในเรื่องฟุตบอลจริงๆและมีความตั้งใจที่จะเล่นจะเอาแชมป์แบบจริงๆนักเตะต่างๆนั้นซ้อมอยู่กับทีมไม่ได้ไปเล่นในลีกใดๆทั้งสิ้นต่างกับทีมชาติไทยที่พอเล่นทีมชาติเสร็จแล้วไปเล่นกับลีกเล่นกับลีกเสร็จแล้วกลับมาเล่นทีมชาติมีที่ไหนเขาทำกันบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องบอกว่าผู้เกี่ยวข้องนั่นแหละที่จะต้องมาพูดมาคุยกันคือถ้าส่งนักเตะมาแล้วเนี่ยก็ให้เขาอยู่กับแคมป์ก็เหมือนกับว่าอ่ะไม่ได้เล่นอยู่ในประเทศไทยละกันแบบนั้นไม่ต้องไปเรียกตัวกลับมาดีว่าประจวบ FC นั้นไม่เรียกอิรัตสันหลนรวมกระทั่งพลเอกมณีกรเข้าร่วมทีมก็เลยพอช่วยกันได้บ้าง นี่คือสิ่งที่แอดมินพูดว่าเราอยากได้เหรียญทองแต่ทำไมวางแผนกันแบบนี้มันก็จริงว่าไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์แต่ต้องมีการเสียสละกันบ้างเพื่อทีมชาติของเรานี่แหละแล้วผลสุดท้ายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จกลายเป็นเวียดนามนั้นชนะไทยทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กแล้วสกอร์เดียวกันด้วยชุดใหญ่นั้นชนะไป3ประตูต่อ2ชุดเล็กก็ชนะไป3ประตูต่อ2เหมือนกันจนกระทั่งเวียดนามนั้น เรียกกันว่าในเมืองก็มีการเฉลิมฉลองกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียดนามประกาศลั่นเลยว่า เขาคือเจ้าอาเซียนตัวจริง แทนทีมชาติไทย ก็ต้องบอกว่าวินาทีนี้นาทีนี้ก็ต้องยกให้เขาละเวียดนามพูดแล้วมันก็ไม่ได้ผิดหรอก ตอนนี้เขาก็เหมือนเจ้าอาเซียนนั่นแหละ เพราะว่าชนะไทยทั้งชุดใหญ่ชุดเล็ก คว้าแชมป์ต่างๆ มากมายในอาเซียนที่สำคัญบอลเขามีการพัฒนาถ้าเราจะมีการพัฒนาฟุตบอล ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ต้องเล่นบอลสมัยใหม่ โค้ชฟุตบอลแบบใหม่ ที่สำคัญก็คือว่า ล้างพฤติกรรม ละลายพฤติกรรม นักเตะต่างๆ ในการเล่นบอลแบบโบราณ ได้บอลแล้วยึกยึกยักยักมองก่อนว่าจะส่งใครดี แล้วค่อยออกบอลไปแบบนั้น เวียดนามเขาใช้บอลจังหวะเดียวมาแล้วไปไปนู่นไปนี่ เรียกว่ามีจุดนัดพบอะไรมากมาย ปีดบอลอะไรต่างๆ ก็ไวที่สำคัญที่สุด ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วจะสามารถทำให้ทีมชาติไทยไปได้ดี ก็คือเรี่ยวแรงแข่งขันนี่แหละ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าจะเล่นต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคัดเอเชียนคัพเกมสุดท้าย หรือเข้าไปเล่นในเอเชียนคัพควรจะต้องมีเวลาให้นักเตะในการที่จะฝึกซ้อมเข้าแคมป์เรียกกันว่ามีเวลาพอสมควรเลยเป็นเดือนได้ยิ่งดี สมัยก่อนเมื่อ 10-20 ปีก่อนเนี่ยเวลาเข้าแคมป์เขาเข้ากันแบบนี้จริงๆ ไม่ใช่เข้าแคมป์กันแค่ 2 วันแข่ง 3 วันแข่งเท่านั้น แล้วมันจะเอาแรงที่ไหนไปแข่ง ไม่ใช่นักเตะไทยฝีมือไม่ดีเล่นไม่ดี นักเตะไทยมีศักยภาพฝีมือดีเล่นดี แต่ไม่มีแรงที่จะเล่นเท่านั้นแหละ เล่นได้ประมาณ 65 นาที โดยประมาณเท่านั้น ที่เหลือก็เป็นคู่แข่งนั่นแหละ ที่จะบทขยี้ทีมไทย และก็คว้าชัยชนะไป และมันก็เป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำ ไม่มีทางที่จะแก้ได้เลยแบบนั้น ถ้ายังมีความคิดแบบเก่าๆ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ะทำไมเวียดนามอาจจะวางแท็กติกที่บอกก็คือว่า พยายามเล่นให้ทีมชาติไทยนั้นทำเกมรุกใส่แบบเต็มที่ แล้วมาเก็บเอาทีหลังก็คือว่า สื่อเวียดนามเนี่ยได้ตีข่าวออกมาว่ามันไม่ใช่สื่ออย่างเดียว แฟนบอลก็พูดเหมือนกันแฟนบอลเวียดนามเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทีมชาติไทยนั้นเล่นดีนะครับ เล่นดีมากๆ เป็นทีมที่มีศักยภาพอย่างหนึ่ง แต่ที่ไม่ดีของทีมชาติไทยเนี่ยก็คือเรี่ยวแรงแข่งขันที่ทีมชาติไทยนั้นขาดตรงนี้ไปเท่านั้นเอง ที่ทำให้เวียดนามนั้น สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ก็เพราะทีมชาติไทยไม่มีแรงจะเล่นนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าใครได้ฟังก็คงจะต้องไปปรับอะไรกันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละ เรี่ยวแรงแข่งขันอะไรต่างๆ พวกนี้จะแก้ไขอย่างไร ต้องบอกว่าการที่แอดมินพูดแล้วสามารถรู้อะไรแบบนี้เกี่ยวกับฟุตบอลได้ มันมีที่มาที่ไปแน่นอน เพียงแต่แอดมินไม่พูดเท่านั้นเองว่าทำไมแอดมินถึงรู้ ในเทคนิคในอะไรต่างๆ มองฟุตบอลปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอย่างไร แอดมินไม่ขอบอกนะครับ เพียงแต่บอกว่าถ้าใครกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับวิพากษ์เกม จะได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆที่ต่างจากช่องอื่นแน่นอนแบบนั้น เพราะฉะนั้นคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวก็มีข้อมูลอะไรมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันนะครับ